อันนี้เป็นหมู่บ้าน บนภูเขา
ก็พูด ถึงแม่ทาออร์แกนิกก็ ในความรู้สึกส่วนตัวก็รู้สึกว่า พื้นที่ตรงนี้ครับค่อนข้างแบบมีพลัง แบบ เห็นว่าแบบคนรุ่นใหม่ในการยืนยันว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะครับที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับแล้วมันชัดมากว่าคนรุ่นใหม่ทำอะไรเราได้เห็นผ่าน ตัวพื้นที่ผ่านแพลตฟอร์มที่เขามี ผ่านกิจกรรมที่เขาทำอะไรเงี้ยครับมันยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าคนรุ่นใหม่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้แค่เห็นว่าพื้นที่หรือกิจกรรมที่เขาทำแต่มันเห็นถึง การเชื่อมร้อยของคนแต่ละ generation เงี้ยครับในการส่งต่ออุดมการณ์หรือการทำงาน ด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่เนี้ยมันเติมพลังให้เรา มันเติมสิ่งดีๆมันพิสูจน์ให้เราเห็นว่าถ้าเราทำในพื้นที่เราเนี่ย เราก็น่าจะทำได้อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่มาหนุนเสริมเราแล้วก็ต้องขอบคุณ ทางแม่ทาออร์แกนิกมากครับที่แบบส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ส่งต่อแค่ลูกหลานของตัวเองหรือส่งต่อแค่คนในพื้นที่ตัวเองแต่มันเป็นการ ส่งต่อไปยัง อาสาสมัครอื่นๆคนหนุ่มสาวอื่นๆในสังคมด้วยว่าเขาสามารถที่จะกลับบ้านเพื่อ เดินตามฝันของเขาเพื่อทำสิ่งที่เขาฝันได้ครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการที่เป็นพื้นที่ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ครับ
มาได้เจอกันอีกครั้งมาได้แลกเปลี่ยนมาได้พูดคุยว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างมีความเป็นไปยังไงเจอปัญหาอะไรยังไงแล้วก็ได้หัวเราะไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันเป็นการเติมกำลังใจที่ดีในการกลับไป <coughs> สู้กับอะไรก็ตามที่รอเราอยู่ที่บ้านที่ชุมชนที่เรากำลังพยายามทำอยู่นะทุกวันนี้นะครับ
เรารู้สึกว่าเรากลับมาจุดเดิมกลับมาอยู่ที่บ้านของเราแล้วมาเติมพลังจาก คนรุ่นใหม่ ในหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานครับเรารู้สึกดีมากที่เราเหมือนเรามาจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งครับ มันเป็นความแตกต่างครับความแตกต่างระหว่างภูมิภาคภูมิอากาศหรือภูมิประเทศต่างๆ เราคิดว่าในความแตกต่างนี้เราสามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันได้ อย่างลงตัวแน่นอนครับผม
หรือวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันก็เป็นวิถีที่ว่าแลกเปลี่ยนแล้วก็ตอนนี้คือเมื่ออย่างตอนเช้าเราได้เปลี่ยนกันนิดหน่อยว่าหลายคนก็สนใจกาแฟหลายคนก็มีอะไรผมก็เลยบอกว่า แลกเปลี่ยนกันได้ไหม คือแลกของโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ไหม
สิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันก็คือในเรื่องของการเอาชุมชนแต่ละพื้นที่หรือว่าเอาประสบการณ์หรือที่ผ่านมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ มาช่วยกันนะครับเพราะบางทีในเรื่องของอาจจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าพื้นที่บนดอยนะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องนี้แต่พื้นที่อีสานอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับก็มีนะฉะนั้นถ้าเรามาแลกเปลี่ยนกันเราก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไงนะครับ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ของแต่ละรุ่นมากมากๆครับก็คือแบบอย่างรุ่นหนึ่ง รุ่นสองหรือรุ่นสามนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เขาเหมือนเขาได้ทดลองในระยะ1 ปีที่เขาเป็นอาสาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะในปีที่สองหรือปีที่สามนะครับเขาเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนายังไงแล้วเราก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ดีมันก็ได้แลกเปลี่ยนกันกลับมามองที่ตัวเราที่แบบเอ้ยเราอยู่ใน1 ปีอะไรเงี้ยครับเราอยู่ในขั้นการศึกษาและทดลองอะเราก็ มีธงหรือมีเป้าหมายที่เตรียมพร้อมครับกับการที่จะอาจจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่คล้ายๆกันชุดประสบการณ์ ในการที่เราจะเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราอะครับแล้วก็ได้เห็น มุมมอง ในแง่มิติ สถานการณ์ ปัจจุบันของคนรุ่นใหม่กลับบ้านอะไรเงี้ยครับว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
สิ่งใหม่ที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน น่าจะเป็นวิธีการจัดการค่ะ การจัดการกับชุมชนหรือว่าการยิ่งวันนี้เราได้มาเจอไม่ใช่แค่ พี่ๆอาสาคืนถิ่นเนาะก็จะมีแบบ มี มาเจอชุมชนที่แม่ทาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมีวิธีการจัดการชุมชน มีวิธีการแบบ บริหารจากคนรุ่นใหม่ที่แบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าได้ inspire แล้วก็ได้รู้ว่าแบบจริงๆกว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันใช้เวลานานมากๆแล้วก็ต้องใช้องค์ความรู้ต้องมีทีมต้องมีอะไรหลายๆอย่างมากๆคือ ก็จะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองด้วยค่ะไม่ว่า เราจะกลับบ้านไปทำอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องเจอปัญหาหรือว่า มันไม่มีทางที่จะแก้ไขมันได้ในช่วงเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นการ ได้รู้ความจริงบางอย่าง ที่เราจะต้องเจอในอนาคตค่ะ
แรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจที่พี่กลับมาอยู่ในชุมชนกลับมาสานต่อ งานพัฒนาในชุมชนก็คือครอบครัวค่ะ เพราะว่าพ่อเป็นผู้นำชุมชนและสิ่งที่ จะก่อเกิดความยั่งยืนก็คือสิ่งที่เราต้องกลับมาพัฒนาสานต่ออุดมการณ์ที่ พ่อเราทำไว้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ สำคัญ กับชุมชนสำคัญกับ สังคมนี้เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเรื่องของทั้ง เมล็ดพันธุ์เรื่องของการจัดการป่าชุมชนเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนค่ะมันเป็นประเด็นที่ สำคัญมากที่เราจะต้องสานต่อองค์ความรู้เหล่านี้เพื่อขยายให้กับ คนในสังคมได้ รับรู้ได้ นำองค์ความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเขาค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่เราต้องมีการเชื่อมโยงเครือข่ายกันเข้าไว้ค่ะ อย่างน้อยก็4ภาคในประเทศไทยเราค่ะ ถ้ามีการเชื่อมโยงเครือข่ายกันเราจะมีการแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยน แก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งเราจะมีการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ก็อยากฝากประเด็นนี้ด้วยกับคนรุ่นใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ